สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ Manager ออนไลน์พาดหัวข่าวบอกว่าสมเด็จพระสังฆราชมีพระดำรัสถวายพระพรแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื้อหาใจความนะครับ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระดำรัสถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 ความว่า ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิพิพัฒมงคลพระชนมสุขทุกประการ จึงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สุภมงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ขอตั้งกัลยาณจิตถวายพระพรชัยมงคลด้วยความมุทิตาปราโมทย์ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงตั้งพระราชหฤทัยหมายมุ่งประโยชน์สุขของประชาราษฎร เป็นเป้าหมายแห่งการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาเนิ่นนานถึง7 ทศวรรษ ทรงถึงพร้อมด้วยพระราชจริยวัตรอันสอดคล้องมั่นคงอยู่ในธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อเมตตา คือความผูกไมตรีทั่วไปในสรรพสัตว์อันเป็นคุณธรรมสำหรับพุทธาธิบัณฑิตทั้งหลายนับแต่โบราณกาล แม้สมเด็จพระบรมศาสดาก็ได้ทรงบำเพ็ญพระเมตตาบารมีมาแล้วนับอเนกอนันตชาติ ทรงเล็งเห็นสภาวะความเป็นไปของหมู่สัตว์ จึงทรงตั้งพระปณิธานจะช่วยให้เจริญสุขโสมนัสยิ่งขึ้นไปด้วยพระเมตตาการุณ ดังนี้สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าก็ได้ทรงดำรงพระเมตตาธรรมไว้เป็นพรหมวิหารเครื่องอยู่ประจำเรือนพระราชหฤทัยมิได้คลาดเคลื่อน แม้หมู่สัตว์จตุบททวิบาทก็ยังได้อาศัยพระเมตตาบารมีเป็นที่พึ่งจึงได้รับความปลอดภัย ทรงวางพระองค์ประดุจมารดาบังเกิดเกล้าของชาวไทยทรงประสิทธิ์ประสาทความร่มเย็นเป็นสุขอย่างยิ่งใหญ่มาสู่ราชอาณาจักรต้องด้วยหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนาสมดังพระราชสมัญญาธรรมราชินี เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ขอปวงประชาราษฎรจงมีจิตสโมสรสมานฉันท์พร้อมเพรียงกันฉลองพระมหากรุณาธิคุณด้วยการแผ่เมตตาคือความรักความปรารถนาดีต่อกันอย่างจริงใจ เพื่อความผาสุกของลูกหลานไทยจักบังเกิดขึ้นได้สมดังพระราชหฤทัยปรารถนา ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยาโปรดอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นกำลังพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นมิ่งขวัญแห่งราชอาณาจักรไทยตลอดกาลเป็นนิจเทอญ